สวัสดีครับ สาย เออ เออแมน สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ มื้อนี้อ่ามาขึ้นเขาครับ พี่น้องมาหาเก็บผักหวานนะครับ อยู่แถวแถวที่ผมอยู่ผักหวานก็ยังพอมียังพอหาได้อยู่ครับ ผมแต่ว่าฝนมันบ่ตกนะพี่น้อง ฝนบ่ตกแต่ว่าก็อ่าตอนนี้คอยสิให้เจ้าเบิ่งนะว่าเฮามาพ้ออีหยังครับ ผม นี่ครับ ผมยอดผักหวาน เห็นบ่ครับ ผมต้นทั้งหลังนี่เต็มเบิดเลยนี่ครับ ผม เดี๋ยว เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับเห็นบ่อันนี้ยอดผักหวานครับ ผมบ่ได้มาประมาณสองอาทิตย์ครับหมองนี้มันก็เริ่มแก่แล้วนะครับ ผมมันเป็นการต่อยอดแก่ๆไปแล้วแต่ว่ายอดแบบนี้ก็สิคันกินได้ก็คือมันนะครับ นี่ครับยอดยอดแบบนี้ก็คืออ่าคันเป็นปลาของแท้ก็ยังกินได้อยู่ครับ รสชาติก็สิมันครับ ผมอันนี้เริ่มมันนะครับ ผม มีแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้องบ่อ่าต้นทั้งในนั่นก็แมนนะครับ ผม นี่ ทั้งล่างนี่แมนเบิดเลยครับนายแมนนะครับ ผมต้นใหญ่ๆนี่แมนเลย แล้วก็ต้นนี้ครับ ผม เนี่ย นี่ เก็บมานี่ครับเฮาก็สิอั่นเอาเฉพาะที่มันแบบต่อยอดออกมา มันก็หักได้ง่ายๆครับ พี่น้อง มันแก่มันอั่นใกล้สิแก่แล้ว แต่ว่ามันก็ยังบ่ได้แก่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่คันใบแก่ๆเพิ่นสิจั่งซี้นะครับ ผมแต่อันนี้เพิ่นก็สิเริ่มแก่แต่ว่ายังเงาๆมันๆอยู่ก็ยังสามารถเก็บไปกินได้อยู่นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับการเอาไปแกงนะครับ ผมรูดใบแกงนี่แซ่บนะครับก็สิมันๆนะครับ ผมนี่แหละครับ เก็บม่วนๆพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับโอ้งามหลายมันซ้อนเนาะอันนี้เบิ่งเนี่ยครับ ผมยอดยังยอดงามๆอยู่นี่ แตกยอดใหม่ก็หลายอยู่ครับ แต่ว่าฝนบ่ตกใส่ครับ ผมคันมาช้ากว่านี้สักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็คือหม้องนี้ก็บ่ได้แล้วเด้ครับ เพราะว่าเพิ่นสิแก่แล้ว เพิ่นสิแก่แล้วนี่ครับงามครับมึงเนี่ยงาม นี่นะอื้อสุดยอด โอ้มึงเนี่ยงะเองนี่ไหม มึงนี่นะสิแบบ อีกครับว่ามาสักอาทิตย์วังหัน สิพอดีคักเลยเนี่ย อันนี้มันละแกเบิด แต่ก็ยังเก็บได้อยู่ นะ อู้สุดยอด เยี่ยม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  เดี๋ยวนะ
พอแล้วบ่
อืม
นี่แหละครับ อันนี้ก็คือผลงานที่เราไปหามาได้มื้อนี้ครับพี่น้อง ได้ส่ำนี้ล่ะครับผม อาแดดร้อนครับผม ได้หลายเติบอยู่ครับกำลังใจได้หลายเลยครับผม
ต้องไปเอารถยนต์มารอบเดียวเลยจบ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ
มอไซค์ก็เก็บไป
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วเด้อ สวัสดีครับผม